ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ
ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ 24 ตุลาคม 2567 ครับ ขอบคุณข้อมูลจากเพจสวัสดิการทันข่าวเนาะ การแจกเงินไร่ละ 1,000 บาทนะ เตรียมพิจารณาเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ หลายคนถามมาว่าช่วยตามข่าวเงินไร่ละ 1,000 บาทให้หน่อยสตางค์ก็ไปตามมาแล้วนะครับว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยเราจะได้ทราบและในเรื่องของการพิจารณาค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทนะ ถ้ามีข้อมูลเป็นอย่างไรเพิ่มเติมสตางค์จะติดตามต่อมาให้นะครับ เอาเป็นว่าพฤศจิกายนนี้รอดูความเคลื่อนไหวกัน ใครที่มีคำถามอะไรนอกจากนี้นะครับเกี่ยวกับพี่น้องชาวนา หรือว่าจะเป็นเงินไร่ละ 1,000 ก็คอมเมนต์มาถามใต้ล่างได้ เดี๋ยวสตางค์จะไปตามข่าวให้ละกันนะ ดูข่าวสวัสดิการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ